ล่าสุดทางด้านผู้จัดรุ่นใหญ่ หนิงปณิตาธรรมวัฒนะโผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีทิมพิธาหลังชวดเป็นนายกรัฐมนตรีรอบแรกสิ้นสุดการโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วต้องบอกเลยว่าทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลชวดการเป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตรอบแรกจากจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 749 คนโดยได้เสียงโหวตเห็นชอบ 324 เสียงไม่เห็นชอบจำนวน 182 เสียงและงดออกเสียงจำนวน 199 เสียงโดยมีสวเห็นชอบจำนวน 13 เสียงไม่เห็นชอบจำนวน 34 เสียงและงดออกเสียงจำนวน 159 เสียงและมีสวขาดประชุมทั้งหมดจำนวน 43 เสียงล่าสุดทางด้านทิมพิธาเคลื่อนไหวกลางไอจีหลังชวดการเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบแรกโดยทางด้านทิมพิธาได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมเอาไว้ว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ยอมรับว่าถึงแม้จะยังไม่ถึงฝั่งฝันแต่ไม่ยอมแพ้เดินหน้าวางแผนยุทธศาสตร์รวบรวมเสียงกันใหม่เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้รับการเสนอชื่อโดยสภาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประชาชนต้องขอขอบคุณทั้ง 324 เสียงที่ให้ความไว้วางใจในตัวผมรวมถึง 13 เสียงของวุฒิสภาที่กล้าหาญท่ามกลางความกดดันสารพัดขอกำลังใจให้ความแน่วแน่ของพวกเราด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ซึ่งงานนี้ทางด้านรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงอย่างหนิงปณิตาธรรมวัฒนะโผล่กลางไอจีทิมพิธาหลังชวดการเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบแรกโดยทางด้านหนิงปณิตาได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าส่งกำลังใจพร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสีแดงและอีโมจิรูปหัวใจสีส้ม